โอเคครับก็สวัสดี แฟนลูกหนังชาวดูไบทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมจารเสือคนดีคนเดิมนะวันนี้มาวิเคราะห์บอลวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจารเสือจัดให้สองคู่แจ่มๆนะหลังจากที่เมื่อคืนโอ้โหเจ็บหนักนะครับผมกับแอสตันวิลล่าและก็แมนยู ไม่รอดทั้งคู่นะครับจารเสือก็ต้องกราบขออภัยมาณนี้มาณที่นี้ด้วยนะครับมาวันนี้มีพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าของสเปนนะครับผมพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ของบอร์นมัธเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะส่วนลาลิก้าเป็นเบียร์ริวเจอกับลาสพาลมัสนะครับ มาดูคู่แรกกันนะครับเป็น บอร์นมัธกับเซาท์แฮมป์ตันนะมาดูห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ อ่าบอร์นมัธชนะสองแพ้สามนะครับบอร์นมัธชนะ สามสอง ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ หนึ่งศูนย์ แพ้ สามศูนย์ แล้วก็แพ้ สองศูนย์ นะครับสองนัด ล่าสุดที่เจอกันบอลหมัดชนะ ทั้งคู่นะครับมามาดูห้านัดหลังของบอลหมัดกันนะบอลหมัดแพ้ลิเวอร์พูล สามศูนย์ แพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ ชนะเอเวอร์ตัน สามสอง นะครับแล้วก็แพ้เวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ เสมอนิวคาสเซิลได้ หนึ่งหนึ่ง นะมาดูเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันเสมออิปสวิช หนึ่งหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน สองหนึ่งนะแล้วก็แพ้แมนยู สามศูนย์ แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป ห้าสาม ฟอร์มนัดหลัง ฟอร์มหลังๆมานะครับผมเซาท์แฮมป์ตันเริ่มเริ่มดีขึ้นแต่ว่าจารเสือยังมั่นใจบอลหมัดอยู่นะบอลหมัดเล่นในบ้านด้วย มามาดู ผู้เล่นตัวผู้เล่นนะครับผมที่คาดว่าจะลงสนามนะ บอลหมัดก็ขาดแค่ไทเลอร์อดัมคนเดียวนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็ มีตัวเจ็บอยู่สี่คนนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับตัวหลักยังอยู่ครบ แต่ว่าบอลหมัดก็ตัวหลักสตาร์ยังอยู่นะไคเวิร์ดนะครับทาวาเนียยังอยู่ครบนะครับจารเสือ เชียร์ไปที่บอลหมัดแล้วกันคู่นี้นะครับบอลหมัดต่อหนึ่งลูกนะครับใส่ไปเลย นะ มาดูคู่สองนะครับผมคู่ต่อไป เป็นเบียร์ริวเจอกับ ลาสพอมัสนะ มาดูห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับลาสพอมัสชนะ สามแพ้สองนะ ลาสพอมัสชนะ สามศูนย์ แพ้ หนึ่งสอง นะครับแล้วก็แพ้ สองศูนย์ แพ้ สี่ศูนย์ แล้วก็ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะ มาดูห้านัดหลังสุดของเบียร์ริวนะครับเบียร์ริวก็ชนะเอสปันยอน สองหนึ่ง แพ้บาซ่า ห้าหนึ่ง นะครับแพ้ ชนะชนะมายอร์ก้า สองหนึ่ง เสมอวาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเซลตาบิโก้ไปสี่ประตูต่อสาม มาดู ลาสพอมาสกันนะครับเสมอเสมอเบติสไป หนึ่งหนึ่ง แพ้โอซาซูน่า สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้แอตเลติกบิลเบา สามสอง แพ้อาราเบส สองศูนย์ แล้วก็เสมอมาดริดได้ หนึ่งหนึ่ง นะโอ้โหมาไงไม่รู้ มาครับคู่นี้ก็มาดู ผู้เล่นนะครับผมที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับสตาร์ของเบียริวยังอยู่นะนิโคลัสเปเป้อาโยเซเปเรสดานิปาเลโคยังอยู่ครบนะครับขาดแค่ฮวนฟอย นะครับผมที่เจ็บยาว นะมาดูลาสพอมัสนะครับผมลาสพอมัสก็ บาดเจ็บไปสี่คนนะครับผมก็ ส่วนดาวส่วนส่วนสตาร์ยังอยู่นะครับก็มุนยอส เจเรเซนก็ยังอยู่นะครับคู่นี้เบียริวต่อหนึ่งลูกนะครับจารย์เสือยังชอบเบียริวอยู่นะยังเชื่อในสตาร์อยู่นะครับอาโยเซเปเรสนิโคลัสเปเป้แล้วก็เยเรมี่พิโนยังอยู่นะครับคาดว่าไม่ต่ำกว่าสองเม็ด ใส่ไปเลย สองศูนย์ นะครับคิดว่านะ สองศูนย์ สามหนึ่ง สกอร์นี้มาแน่นอน นะหลังจากที่เมื่อวานนะครับจารย์เสือให้ไปไม่รอดสักคู่นะต้องกราบขออภัยกันด้วยเด้อทุกคนเด้อ เล่นไม่ออกกันเลยนะครับผมทั้งแอสตันวิลล่าแล้วก็แมนยูนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับผมจารย์เสือก็ฝากกลุ่มไลน์ของจารย์เสือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็ เดี๋ยวจารย์เสือปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เด้อนะครับผมฝาก ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับจารย์เสือให้ไปวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงไปเลยใครอยากได้คู่ไหนใครอยากได้บาสได้บอลทักมาถามได้เลยเดี๋ยววิเคราะห์แล้วก็ ให้ทีเด็ดนะครับผมก็มันเป็นแนวทางแหละทุกคน อ่ามันมีได้มีเสียนะครับผมก็กราบขออภัยด้วยเด้อ <laughs> สำหรับเมื่อคืนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมไว้เจอ กันวันพรุ่งนี้ครับไว้เจอกัน